สดีค่ะคุณพี่วันนี้เรามาหมุนเอาวันนี้ค่ะ
ฮูล่าฮูปค่ะ
อ่า
พร้อมนะคะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
หมุนค่ะหมุนค่ะ
<laughs> เอาใหม่สิหมุนยังไงทำไมหมุนอย่างนั้น เอาใหม่ครับ เอ๋ยเอ๋ยซ้อมหมุนก่อนหมุนยังไงนะ เวลาหมุน
หมุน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 
หมุนค่ะหมุน <laughs> อ่ะลองจับหมุนเองนะจับหมุนเอง หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้
ไหน
นี่นี่จับ
เป็นการเล่นฮูล่าฮูปที่
ถอยออกไปอีกลูกถอยออกไปอีกค่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยไปไกลก่อน เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะจับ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 อย่างนี้ จับแล้วแกว่งเอาก็ปล่อยโอ้แต่แต่แต่ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะโยกโยกโยกล้อเลยโยกล้อเลยโยกล้อเลย โยกล้อเลยปล่อยปล่อยอ่ะโยกล้อเลยนะคะหนึ่งสองสามหมุนหมุนโยก
<laughs>
ตกลงมือแล้วจ้อง
พอหรือยังนี่
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วบอกพี่ๆก่อน
กดขายกดแชร์กดขายด้วยนะบ๊ายบาย
พูดดีๆ หันหน้ามาหาพี่ๆก่อน พูดว่าไง
ชอบกดขายกดแชร์
กด subscribe กดแชร์ แล้วก็
กดชอบดี
เอาหันหน้ามาสิอะไรนะ บ๊ายบายก่อน หันหน้ามาบ๊ายบายก่อน